สวัสดีครับ นี้จะมาต่อเกี่ยวกับ เปิดการใช้งานเต็มที่ของระบบ ไฟ โซล่าเซลล์ แบบพึ่งตนเองโดยไม่มีไฟการไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ยังมีการเชื่อมโลหะก่อสร้าง บ้าน หลังเล็กๆซึ่ง บนหลังคาจะต้องเชื่อมโครงเหล็ก นะครับโครงเหล็กทำเหล็กตัดเหล็กทำอะไรหลายๆอย่างนะครับอันนี้ช่างเขาทำกัน ได้เต็มที่นะครับผมโดยใช้ ตัว Hybrid Inverter 3,500 วัตต์ 24 โวลต์ตัวนี้นะครับตัวที่ท่านเห็นตัวที่เหลืองๆนะครับ อันนี้คือพื้นที่การทำงานของช่างนะครับ มีการเชื่อมโลหะ ทำงานขึ้นโครงสร้าง ปล่อยให้ช่างทำตามสบายเลยครับผมช่วงนี้ อาจจะบางทีเขาก็เล่น แรงหน่อยก็ใช้เครื่องเชื่อม2ตัวหัวท้ายเลย แต่ดีว่าไม่ค่อยลากยาวเพราะว่าเหล็กพวกนี้ไม่ค่อยหนานะครับเหล็ก โครงหลังคาพวกนี้ไม่ค่อยหนามาก ถ้าเหล็กหนาก็ต้อง เตือนกันหน่อยว่าการลากยาวๆนี่บางทีมันก็ พร้อมกัน2เครื่องนี่ไม่ไหวนะครับถ้าเครื่องเดียวนี่ก็พอรับได้ แต่ว่าเครื่องเชื่อมโลหะนี่ ต้องใช้เครื่องแบบอินเวอร์เตอร์นะครับแบบอินเวอร์เตอร์ที่มันมีน้ำหนักเบาๆนั่นนะครับผม เป็นอินเวอร์เตอร์ เป็นรุ่นสมัยใหม่หน่อยทุกวันนี้น้ำหนักเบา กระชากไฟไม่หนัก ไอ้ พวกหม้อแปลงกระชากไฟหนักๆอย่างนี้มันไม่ค่อยใช้กันแล้ว บางทีมัน ไฟมันมีระบบการตัดอันนี้ผมปล่อยให้ช่างทำงานได้เต็มที่เลยครับ ทำคอกทำอะไรใส่เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ สภาพที่อยู่ในคอกนะครับก็จะมีพวก ตัวนี้ก็เป็น บอร์ดไฟ AC ก่อสร้างชั่วคราวก่อนครับผม เพื่อให้เลิกให้ช่างเขาดึงไฟไปใช้เกือบ50 เมตรนะครับดึงสายไฟไปใช้เกือบ50 เมตรทั้งเชื่อมโลหะทั้งตัดเหล็กทั้ง สว่านไฟฟ้าสว่านกระแทกรุ่นใหญ่รุ่นกลางนะครับ ปล่อยใช้เต็มที่เลย ก็ไม่มีปัญหานะครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะเปิดให้ดูว่าเวลาช่างเขาทำงานมันมีสภาพเป็นยังไงนะครับ การตั้งค่าต่างๆนี่พยายามตั้ง มันไม่สมบูรณ์เพราะว่าเราใช้แค่2ระบบนะครับคือ โซลาร์เซลล์กับ แบตเตอรี่เพราะฉะนั้นค่าแรกคือค่า 01 นี่เราควรจะตั้ง SOL คือใช้โซลาร์เซลล์ก่อนเป็นอันดับแรก พอโซลาร์เซลล์ไม่พอใช้เวลาครึ้มมาบดมาอะไรมาเราก็ดึงให้เขาดึงแบตเตอรี่เข้าไปช่วยนะครับอันนี้ตั้งเป็น SOL นะครับ ส่วน 02 นี่ก็คือชาร์จจากแบตเตอรี่ อันนี้ผมตั้งไว้แค่ 40 แอมป์นะครับให้ชาร์จเข้าแบตเตอรี่ไม่ใช่ชาร์จจากแบตเตอรี่นะชาร์จจากโซลาร์เซลล์ ได้ 40 แอมป์นะครับ อันนี้คือค่าสำคัญ 05 ก็ตั้งด้วยนะครับ 05 ก็เป็นชนิดของแบตเตอรี่ตัวนี้ต้องเป็น USE นะครับให้เป็นชนิด USE หรือแบตลิเธียมทั้งหลายแหละนะครับผม ไม่ใช่แบตน้ำแบตน้ำก็จะมีรหัสอีกต่างหาก เมื่อตั้งพวกนี้เสร็จแล้วส่วนใหญ่ค่าต่างๆที่เขาเซตมาจากโรงงานมันก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ตั้งกันนะครับ ยกเว้นว่าเราจะเปลี่ยนแปลงค่าโรงงานนะครับ เปลี่ยนแปลงค่าโรงงานบางค่านะครับ จากข้อ 01 ถึง 29 นี่ก็เป็นพวกเกี่ยวกับแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับการตั้งค่าเครื่อง นะครับ เราต้องดูคู่มือด้วยดูคู่มือประกอบด้วยนะครับ มันมีค่าหลายๆอย่างเช่นเป็นต้นว่า จะให้ตัดแบตเตอรี่เมื่อแบตเตอรี่ต่ำเท่าไหร่ 24 โวลต์ไหมอย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่ได้ทำให้แบตเตอรี่ล่มนะครับผม ให้ตัดการใช้งานชั่วคราว นะครับถ้าแบตเตอรี่ต่ำกว่า 24 โวลต์อย่างนี้เราสามารถตั้งได้ นะครับ ค่าต่างๆตรงนี้มันมีคู่มืออยู่ครับแต่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ดูพวกDIY ต่างๆก็แนะนำกันก็อยู่ใน YouTube นี่ครับมันมีเยอะแยะเลยนะครับ แนะนำในช่องต่างๆนะครับ ก็ พอจะเข้าใจนะครับแล้วก็เอามา DIY กับงานของตัวเองได้นะครับ นี่แหละครับเปิดพร้อมกันกับไอ้ ปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำนี่เป็นระบบ DC โดยตรงใช้แบ่งออกจาก แผ่นโซล่า3แผง3แผ่นนะครับระบบ โมโน380 3แผ่นแต่ว่าดึงสายยาวหน่อยดึงสายปั๊มน้ำยาวหน่อย เกือบ ถึงกว่าจะถึงตัวปั๊มเนี่ยเกือบ80 เมตรมันก็ไฟไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำบาดาลเนี่ยไม่ค่อยเต็มที่ submerse เนี่ยใช้กระแสตรงจากแสงอาทิตย์ เวลามีแสงอาทิตย์เต็มที่ แสงแดดดีไม่ค่อยทำงานนะครับ ส่วนตัวนี้ทำงานทั้ง 24 ชั่วโมงนะครับตัว อินเวอร์เตอร์ไฮบริดตัวนี้ทำงาน 24 ชั่วโมงแล้วก็เราเซตค่าให้ดีๆ ตอนกลางวันก็เอาไฟ จากโซลาร์เซลล์เป็นหลักเป็นอันดับหนึ่ง แบตเตอรี่จะเป็นตัวเสริมนะครับตอนกลางคืนก็แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับผม มันเป็นระบบที่เราเซตไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะให้ท่านดูบรรยากาศ ชมบรรยากาศการทำงานจริงๆประกอบนะครับผม เราจะเห็นว่าช่างนี้ ใช้เครื่องมือช่างบางทีก็เครื่องเชื่อม2ตัวขึ้นหัวท้ายพร้อมกัน ไอ้คนที่มาติดโซล่า ฟรีให้น้องชายนี่ก็ใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะครับผม กลัวไฟมันกระชากแรงเกินไป แต่ก็ผ่านไปด้วยดี นะครับ ผ่านไปด้วยดี สามารถทำงานเชื่อมโลหะตัด ด้วยไฟเบอร์ ใช้สว่านกระแทกได้สบายเลยนะครับ ก็ เป็นที่พอใจว่าไฟมัน ไม่ตกนะครับไฟไม่ตกแต่ว่าต้องทำงานตอนกลางวันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ดูบรรยากาศก่อน ที่ หน้างานอีกทีนะครับผม มีอะไรเพิ่มเติม หลายๆอย่างนะครับ นี่คือ หน้างานนะครับหน้างานที่ท่านเห็นอยู่นี่โครงสร้างบ้านหลังเล็กๆนะไม่โตไม่ใหญ่บ้าน นี่สายที่เดินมาเพื่อมาใช้ ไฟ AC ซึ่งแปลงจาก High Volt Hybrid Inverter 3,500 วัตต์ นะครับใช้ชั่วคราวแผงตัวนี้เป็น ชั่วคราวนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ถาวรแล้วครับผมระบบไฟนี่ถือว่า ใช้ได้ดีนะครับผมใช้ได้ดีในการก่อสร้างงานหนักนี่ถือว่า สบายนะครับทำงานสบายช่างทำงานสบายนะครับ ก็ดูไปนะครับผมอันนี้ก็แบตเตอรี่ 24 โวลต์ 120 แอมป์นะครับผม 120 แอมป์อันนี้เราเปิดพร้อมกันกับไอตัว กำลังทำงานพร้อมกันรันงานพร้อมกันกับตัวไอ้ submerse นะครับผม 3,200 รอบต่อนาที ระบบ ใช้ไฟ คือชั่วคราวสาย จะทำงาน เชื่อมโลหะต้องตัดเหล็ก มี สายส่งเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ